สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
องค์เทพเสริมดวง
องค์เทพเสริมดวง
สำหรับรายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอ ผู้มาดูแลนะ ในรายการทุกรอบเราก็มาคุยกันนะ ถึงตอนที่ว่า หลายคนบอกว่าทำไมฉันทำไมหนูทำไมผมทำมาหากินไม่ขึ้นสักที ค้าขายอะไรก็ไม่สำเร็จนะ ก็ถามผมเข้ามามากมาย วันนี้ผมเลยมานำเสนอนะสำหรับคนที่ค้าขายออนไลน์นะ หรือว่าค้าขาย
จะขายแบบมีหน้าร้านก็ได้
ทุกประเภท อืม
หรือว่าออนไลน์ก็ได้นะคะ
นะก็ นี่ครับพระแม่ลักษมี เทพแห่งการเงินความมั่งคั่งร่ำรวย คล่องตัวของด้านธุรกิจ ดูเนี่ยนะท่านั่งของท่านเนี่ยเป็นนั่งปางประทานเงินประทานพร ท่ายืนเนี่ยท่าโปรยเงินแต่คนบางคนไม่รู้เพราะว่าไม่ได้เอาเหรียญเอาอะไรเนี่ยใส่ลงไปเส้นด้านหน้าโดยตรงนะก็เลยไม่รู้พอไม่รู้เสร็จก็ไม่เข้าใจก็มีอยู่เยอะ
ไม่เข้าใจอะไรนะ
ไม่เข้าใจว่าท่ายืนเนี่ยแหละเป็นท่าโปรยเงินนะ ส่วนมากก็จะไปตามหาอะไรก็ก็ไม่รู้นะอืม นะ กดแชร์แล้ว นะ เข้ามากันได้ครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอม จีมาตากีทุรคาการิปิยังมะมะทุติยัมปิโอมเจมาตากีทุรคาการิปิยังมะมะตาติยัมปิโอมเจมาตากีทุรคาการิปิยังมะมะโอม
โอม ลัสมีมาตาปิยังมะมะ
รัสมีมาตาปิยังมะมะ ทุติยัมปิรัสมีมาตาปิยังมะมะต
ทุติยัมปิลัสมี ตา
ติยัมปิรัสมีมาตาปิยังมะมะโอมอ่ะนะ
ลัสมี โอ
จิตใจก็ไปนึกถึงองค์แม่เข้านะก็เลยอ่ะสวดบทคาถาไปเอาละเราก็มาคุยกันนะว่า หลายคนบอกว่าหนูขายออนไลน์ทำไมหนูขายของไม่ขึ้น ทำไมหนูทำมาหากินไม่คล่องตัว ผมก็ขอแนะนำนะหลายๆคนนะสำหรับองค์เนี้ยนะสำหรับองค์พระแม่ลักษมีเอ่อท่านเป็นเทพด้านการเงินการประทานพรนะเวลาเราจะขอสิ่งใดเนี่ยบางทีเนี่ยบางคนเนี่ยไม่รู้บางคนบอกว่าหนูหมดรถตักทรายหมดรถบรรทุกเนี่ยไปเป็นสองสำคัญแล้วนะเมื่อไหร่หนูจะเจริญรุ่งเรืองค้าขายได้ดีนะเราจึงแนะนำนะครับนะเอ่อเทพผู้มีความเจริญและมั่งคั่งด้านการเงินการทองความสำเร็จทุกประการด้านความรุ่งเรืองด้านการเงินค้าขายนะองค์เนี้ย
ค่ะ อืม
ถามว่าเหมาะสำหรับอะไรเหมาะสำหรับผู้ที่ขายออนไลน์หรือมีหน้าร้านก็ตามนะคือท่านเป็นเทพที่เรียกว่าเรียกลาภเรียกทรัพย์ให้กับผู้คนได้เลยแต่แค่เพียงว่าคนนั้นจะต้องมีความศรัทธาท่าน
อืม
ศรัทธาอย่างเต็มใจเต็มหัวใจใช้ธูปแขกนะครับนะเช้าๆใช้ธูปแขกเอ่อเก้าดอกสิบหกดอกไหว้ระลึกนึกถึงท่านนะเกี่ยวกับค้าขายเวลาได้อะไรเงี้ยก็ไหว้ด้วยนมเปรี้ยวมั่งไหว้ด้วยโยเกิร์ตมั่งไหว้ด้วยนมมั่ง
ค่ะ
ขนมหวานมั่งนะ
ค่ะ
เอ่อกล้วยมั่งอืม
นมเปรี้ยว โยเกิร์ตขนมหวาน
อืม
ขนมไหว้เทพได้ไหมขนมแบบที่เป็นขนมอินเดีย
ก็ไปไหว้ไปได้ได้หมดอะได้หมดอะนะก็แนะนำนะขอแนะนำ
อืม หาได้นะคะหาได้
นะ วันนี้ก็มาขอแนะนำองค์เนี่ยแหละนะพระแม่ลักษมีด้านการเงินการทองด้านการค้าขายความเจริญรุ่งเรืองหลายๆคนชอบถามว่า คือถามผมอย่างเดียวมันไม่มีประโยชน์นอกจากว่าคนนั้นถามแล้วแล้วจะไปปฏิบัติถ้าปฏิบัติแล้วถึงจะได้นะถ้าไม่ถามอย่างเดียวโดยที่ไม่ปฏิบัติผมจะไปช่วยยังไงล่ะครับ
ค่ะ
นะ
ก็คือเช่าไปนะคะแล้วก็ไปบูชาสวดด้วยคาถาพระแม่ลักษมีนะคะ
อืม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 
อืม ก็คือโอม
เจ
ลักษมี ไม่ใช่ค่ะ
อืม
โอมลักษมีมาตาปิยังมะมะนะคะ
โอม นะโดยท่านอาจารย์โอ้ผู้เป็นกูรู
อาจารย์ท็อป พูดผิดหลายรอบแล้วนะ
อาจารย์โอ้ผู้เป็นกูรู
ไม่ใช่เจนะคะ
นะโอมนะ
โอมลักษมีมาตาปิยังมะมะนะคะ
นะโอมรัศมีมาตาปิยังมะมะนะครับนะ เจแปลว่าพระผู้เป็นเจ้า นะเจ นะคำว่าเจเนี่ยเพราะว่า
แต่เจมาตากีมันอีกคนหนึ่งนะอีกอีกอีกท่านหนึ่งนะคะ
ผม ผมเคยได้ยินอะไรนะสีหริหนุมานร้องนะ
อืม
โอมเจเจเจสีรามนะเจก็แปลว่าพระผู้เป็นเจ้านะ
อืมแล้วเราจะเจไหมเนี่ยแล้วพระแม่ลักษมีเนี่ย
พระผู้เป็นเจ้า โอมเจรัศมีมาตาก็ได้ได้เหมือนกันเพราะว่าแปลว่าพระผู้เป็นเจ้าประเภทหนึ่งเพราะท่านเป็นหนึ่งในสาม
อืม อ่างั้นอาจารย์ทอพูดไป
กุรุนะหนึ่งในสามกุรุเจก็เจได้เพราะว่าเพราะว่าเจแปลว่าพระผู้เป็นเจ้าตอนแรกผมผมก็ไม่เข้าใจคำว่าเจนะจนจนได้ฟังฟังไอ้นี่หนุมานมันร้องเจขึ้นมาไอ้แปลว่าอะไรวะเจจนจนผมไปหาคำว่าเจสีรามอ๋อเจสีรามก็คือพระราม บางองค์เนี่ยก็คือโอมเจหเรศรีหเรกิษณะนะก็คือ พระศรีมหากิษณะผู้เป็นเจ้านะก็แล้วแต่ว่าลัทธิใดจะไหว้หรือกราบหรือนับถือแต่ก็บอกอย่างเดียวพระแม่รัศมีเนี่ย เป็นเทพด้านการเงินการทองการกราบไหว้นะหลายๆคนนะชอบถามผมว่าอะไรรู้ไหมถามอาจารย์โอด้วยนะ อาจารย์มีอะไรมั่งค้าขายออนไลน์สำเร็จจะถามกันน่ะถามกันเสร็จแล้วแล้วไม่ไหว้แล้วใครจะไปช่วยนะครับใช่ไหมอาจารย์โอ
อืม
อาจารย์โอว่าไง
ก็เช่าไปอะค่ะแล้วก็บูชาอมลักษมีมาตาหรือว่าจะจะเจลักษมีมาตาแล้วแต่
เออ ก็ได้แล้วแต่
อืม
ตอนนั้นนะผมยังนั่งคิดในใจเลยนะหลายๆคนถามผมว่าเฮ้ยเศรษฐกิจไม่ดี
คือเอางี้คือว่ามันมีสองอย่างคือถ้าเกิดว่าคุณอยากจะ บูชาเทพอะค่ะ
อืม
คุณก็ไปสถานที่ที่มีเทพที่เขาไหว้กันน่ะ
อืม
แต่บางคนถ้าเกิดแบบว่าไม่สะดวกที่จะเอาไว้ที่บ้านคือแบบเช่าไปบูชาเองที่บ้านเลยอย่างเงี้ย
อืม
บางคนก็สะดวกแบบนั้นคือแบบไม่ต้องเดินทางไปอยู่อยู่บ้านก็ไหว้ได้
อืม อืม
แต่บางคนไม่เป็นเช่นนั้นนะคะแบบว่าคนสมาชิกภายในบ้านอาจจะไม่ชอบหรืออะไรเงี้ย ไม่สนับสนุนอะไรอย่างเงี้ยมีเหมือนกันก็คือว่าต้องไปตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่มีท่านอยู่
ใช่ เดวาไร
อืม
ก็ถามว่า ขายออนไลน์เหมาะไหมเหมาะมากถ้าถ้าปางปางยืนนะ
ค่ะ
ปางนั่งนี่คือออนไลน์ปางอืม
แต่ว่าถ้าถ้าจะค้าขายจริงๆอะนะค้าขายจริงๆอะเขาจะมีแบบบูชาเป็นแบบขึ้นหิ้งเลยอะเหมือนแบบ
อืม อืม อืม
สมมุติเป็นร้านใช่ไหม
อืม
เวลาคนเดินเข้าร้านเห็นละอ่าตรงนี้แบบมุมตรงนี้ข้างข้างบนเขาเนี่ยเขาจะติดไว้เลยแบบว่า มีกระถางธูปมีอะไรมีแบบ ไหว้มีน้ำเปล่าตั้งอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบทำ จริงจังนะไหว้จริงจัง
อืม
อืม ใช่ไหมอาจารย์ท็อปเคยเห็นใช่ไหมตามแบบ
ใช่
เอ่อห้างร้านก็ยังมีเลยนะ
มีแต่ส่วนใหญ่จะเป็นแบบแถวพาหุรัตน์อะไรเงี้ยก็เคยเจอนะวางวางกันไว้อะ
อืม ค่ะ
บางทีไม่ใช่แถวพาหุรัตน์บางทีแถวแบบเป็นร้านขายแบบพวกแบบผลไม้แบบเออเป็นคนเป็นคนไทยเนี่ยแหละที่นับถือองค์พระแม่เนี่ยมีเยอะ
อืม
คือพระแม่เนี่ยเป็นเทพด้านการเงินอยู่แล้วหลายคนน่ะชอบถามผมแต่คำถามเหล่านั้นน่ะผมตอบไม่รู้กี่ครั้งแต่การตอบมันก็ไม่เท่ากับการบูชาเองถ้าบูชาเองก็เข้าถึงเองหลายๆคนน่ะบอกว่าประมูลงานปีนี้ไม่ดีเลยทำค้าขายทำประมูลงานทำประมูลโครงการโครงการต่างๆเนี่ยหนูจะทำยังไงหนูต้องแข่งแข่งแย่งแข่งขันกับเขาผมก็บอกว่าถ้าคุณจะแข่งแย่งแข่งขันคุณก็ต้องบูชาพระแม่ลักษมีเพื่อไปความสำเร็จด้านการงานการเงิน ถามว่าเพื่ออะไรเจรจาต่อรองนะพูดคุยค้าขายพระแม่เนี่ยสวยงามนะครับนะปางเนี้ยใส่ชุดสีชมพูนะสวยงามแต่คือที่อยู่เป็นแบบเนี้ยถ้าคุณจะไปแต่งเป็นเนื้อผ้าก็ดีสวยแต่งได้นะ
ค่ะ
หุ่นแบบอยู่เงี้ยแต่งเป็นเนื้อผ้าบางคนเอาไปแต่งเป็นเนื้อผ้าแบบสวยเลยก็มีเอ่อวิธีการบูชาท่านก็คือเอ่อการบูชาด้วยดอกบัวเก้าดอกนะหรือดอกบัวสิบสองดอกสิบสองราศีก็ได้หรือดอกบัวเก้าดอกซึ่งเป็นอาองค์แทนนะหมายถึงว่าเทวดาการบูชา
เลขเก้าคือดาวเกตเป็นเลขเทวดานะคะ
เทวะ ดาวเกต นะหรือเลขห้าก็ได้เลขห้าก็ดาวครูนะ
ห้าดอกก็ไหว้เพื่อบูชาเหมือนแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไอ้ครูบาอาจารย์
ครูครูบาอาจารย์นะครูบาอาจารย์เพราะฉะนั้นการไหว้การกราบท่านก็ควรใช้ธูปอะไรนะธูปกำยานนะธูปที่เรียกว่าเออธูปแขกธูปแขกโดยตรงนะธูปแขกธูปดำ
อ่า ค่ะ ธูปดำแขกธูปแขกหรือไม่ก็กำยานแบบเป็นสามเหลี่ยมเล็กๆอ่ะ
นะ ใช่นะ
เป็นก้อนๆนะคะ
เออในยุคเศรษฐกิจแบบเนี้ย
อาจารย์ท็อปแล้วใช้กี่กับกำยานกี่กี่เขาเรียกว่ากี่อัน
นะ ห้ากำลังดี ห้าถามไม่ถามห้าเพราะว่าเรานับถือท่านเป็นดังครูบาอาจารย์นะ
อืม
เอ่อดาวพฤหัสหรือเลขห้าเนี่ยเป็นดาวของครูบาอาจารย์การนับถือการกราบการไหว้ส่งเสริมดวงเสริมราศีให้ทำให้เราเจริญรุ่งเรืองด้านการงานการเงินนี่เอ่อนี่ส่วนใหญ่องค์นี้จะสุดฮิตนะครับคือองค์ยืนจะสุดฮิตถามว่าองค์นั่งสุดปังไหมปังเหมือนกันครับเพราะองค์นั่งเนี่ยเอ่อแบบสำหรับห้างร้านที่อยู่กับที่ไม่ได้แบบเดินทางไปไหนแต่สำหรับการเดินทางต้ององค์นี้องค์ยืนนะเนี่ยอย่าเอาเหรียญเอาอะไรมาแปะนะลงมานะโปรยนะทำเป็นเชือกลงไปนะสวยๆงามๆดูดีมีสไตล์โดยท่านอาจารย์โอนะครับผู้ออกแบบนะท่านอาจารย์โอผู้ออกแบบคิดว่ายังไง
อะไรเขาก็มาอย่างนี้ของเขาอยู่แล้ว
ไม่ทรงทรงเอาไปแต่งได้สวยมากกว่านี้คือ สามารถที่จะแต่งได้สวยมากกว่านี้ถ้าหากว่าคนนั้นมีศิลปะหรือมีช่างนะเอ่อ
เขามีช่างของเขานะมีเนาะ
มีมีมี
แบบรับรับจ้างแต่งโดยเฉพาะเลยอะ
อืมอืมอืม
รับตั้งรับจ้างแต่งกุมารแต่งอะไรแต่งแบบเป็นผ้าจริงอย่างเงี้ย
อืมอืมอืมแต่มันจะเลอะฝุ่นหน่อยเท่านั้นเองแต่ละรื้อได้นะรื้อได้แต่ว่าถ้าถามว่าสีสวยไหมที่เราเลือกมาให้เนี่ยหน้าพระแม่เนี่ยงามงามนะครับงามทั้งคู่เลยนะบอกตรงๆนะครับนะว่า
ค่ะ ค่ะ
งามทั้งคู่แล้วก็
สีชมพูสดใสนะคะน่ารักนะคะนะสีหวานมาก
อลังการงานสร้าง อืม
สีหวานมากค่ะสีชมพูสดใสเลยนะ
อืม
อืม
อลังการงานสร้าง
ทั้งดอกบัวนะคะและผ้าที่แบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นสีทาว่าสวมใส่อาภรณ์นะคะ
อ่า อืม นะเพราะฉะนั้นถึงได้แนะนำครับว่าสำหรับผู้ที่เอ่ออยากจะค้าขายเจริญรุ่งเรืองผู้ที่ค้าขายแล้วอยากจะดวงดีเอ่ออยากจะดวงพุ่งแรงฉุดไม่อยู่นะยอดปัง
อืม
รวย เฮงสุดขีด โดยท่านอาจารย์โอผู้เป็นกูรูก็ได้นำมานำเสนอคือบางทีเนี่ยเราเนี่ยเอามาเสนอเหมือนเหมือนเหมือนเอาช้อนอะนะใส่ปากให้แล้ว
ค่ะ อาจารย์ท็อปแล้วมีอย่างนี้ไหมที่แบบว่าบูชาแล้วอ่ะไม่ถูกกับดวงก็เลยบูชาไม่ขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อันนั้นก็คือเทพเทพแบบว่ายุคใหม่อะไรเงี้ยคือที่เราแบบว่าไม่ไม่ได้แบบไปดูมาไม่ได้ตรวจโดยตรงถ้าได้ตรวจดวงแล้วตรวจดวงชะตาเออตรวจองค์ชะเทพแล้วนะถ้าได้ตรวจแล้วอ่ะมัน
ตรวจองค์ตรวจเทพใช่ไหม ตัวอากาศอาจารย์ท็อปอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ท็อปสามารถดูอะไรคะ ตัวองค์ตรวจเทพที่แบบว่าเหมาะ ที่จะบูชาอะไรอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่อันนี้เป็นการตรวจแบบส่วนตัวนะก็ติดต่อนะครับนะทั้งเช่าบูชาและตรวจองค์ตรวจเทพได้นะครับที่
อืม
Facebook โอ สิริกรอภิรัตน์ โอ้ สิริกร อภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า
ค่ะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ขอบพระคุณมากนะคะสนสนใจบูชาเครื่องรางของขลังเทวรูปเทพพรหมเทวดาวัตถุมงคลติดต่อได้นะคะหรือว่าจะเสียนครูด้วยนะคะก็สนใจตามนี้ค่ะติดต่อได้ค่ะ
ตามนี้ครับนะและผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปนะเมตตรามหานิยมเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก เอาละครับนะสำหรับรายการของเราในรอบนี้มีท่านอาจารย์โอเป็นประธานแล้วผมก็จะไปแล้วนะครับนะไปแล้วครับสวัสดีครับ